ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์ใหม่2026 Isuzu KB 20โฉมใหม่รถกระบะที่นิยามความแข็งแกร่งความชาญฉลาดและการออกแบบใหม่สำหรับยุคสมัยใหม่นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะใหม่แต่เป็นคำนิยามของนวัตกรรมความน่าเชื่อถือและพละกกำลังอันทรงพลังผสานเข้ากับความหรูหราในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว Isuzu KB 20ปี2026สร้างขึ้นเพื่อผู้ที่ต้องการมากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะที่มากขึ้นความสะดวกสบายที่มากขึ้น และสมรรถนะที่มากขึ้นในทุกสภาพถนนตั้งแต่แรกเห็น KB20 ก็สะกดทุกสายตาด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นสะดุดตาดีไซน์ได้รับการพัฒนาให้เฉียบคมขึ้นปราดเปรียวขึ้นและดุดันยิ่งขึ้นด้วยกระจังหน้ากว้างที่ประทับปรา i s ุสุไว้อย่างภาคภูมิใจฝ่ายหน้าเล็โฉบเฉี่ยวที่พาดผ่านส่วนหน้ารถอย่างมั่นใจและเส้นสายตัวถังที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงทุกส่วนโค้งและมุมโค้งได้รับการออกแบบมาไม่เพียง เพื่อรูปลักษณ์ภายนอกแต่ยังเพื่อการใช้งานที่คุ้มค่าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศเสถียรภาพและประสิทธิภาพในทุกความเร็วล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่และรูปลักษณ์ที่ยกสูงทําให้รถดูโดดเด่นสะดุดตาให้ความรู้สึกสบายทั้งในเมืองและในธรรมชาติภายใต้ฝากระโปรงอีซูซุได้นิยามพลังใหม่ kb 2 2 0 0ิบมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์2.8ลิตรเจเนอเรชั่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อมอกแรงบิด และความประหยัดน้ํามันที่ยอดเยี่ยมด้วยเทคโนโลยีเทอร์โบชาร์จที่ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นรถกระบะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วให้อัตราเร่งและพลังการลากจูงบรรทุกและขับขี่แบบออฟโรดได้อย่างนุ่มนวลไม่ว่าคุณจะขับบนเส้นทางครุกคะหรือบนทางหลวงเคบี20ก็ให้ประสิทธิภาพการทรงตัวและการควบคุมที่เหนือชั้นระบบขับเคลื่อนสีล้ออัจฉริยะใหม่จะปรับตามสภาพพื้นผิวโดวยอัตโนมัติขณะที่ช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวล และเงียบยิ่งขึ้นแม้ในสภาพถนนที่สมบุกสมบันที่สุดเมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะได้รับการต้อนรับสู่ห้องโดยสารที่ปรับโฉมใหม่อิ uzu, สุสุมุ่งเน้นความหรูหราและเทคโนโลยีตกแต่งภายในด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มระดับพรีเมียมพร้อมมอบพื้นที่กว้างขวางสำหรับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารห้องโดยสารดิจิทัลมาพร้อมแผงหน้าปัดที่ปรับแต่งได้อย่างเต็มที่และหน้าจอสัมผัสขนาด12นิ้วใหม่พร้อม Apple Carplay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อมอบเสียงที่ชัดใสดุดคริสตันเปลี่ยนทุกการขับขี่ให้กลายเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจไฟสองสว่างรอบคันระบบควบคุมอุณหภูมิและระบบลดเสียงรบกวนขั้นสูงช่วยให้การเดินทางกลายสะดวกสบายยิ่งขึ้นกว่าที่เคยความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งสําคัญอันดับหนึ่งเช่นเคย kb 2ีปี2 0 0 0 26มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยที่สุดของ isuzu ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผ่านระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบตรวจจับจุดบอดและกล้อง360องศาช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ในที่แคบเป็นเรื่องง่ายอีสูสูใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูงเพื่อเสริมความแข็งแกรง่งให้กับโครงรถเพื่อให้มั่นใจได้ถึงการปกป้องสูงสุดในทุกสถานการณ์ทุกรายละเอียดของ kb 2 0ใหม่ได้รับการปรับปรุงเพื่อความสมบูรณ์แบบแข็งแกรง่งชาญฉลาดและเชื่อมต่อได้มากกว่าที่เคยนี่ไม่ใช่แค่รถกระบะสำหรับการทำง,งานแต่เป็นเพื่อนร่วมทางและสไตล์ที่ผสมผสานความแข็งแกรง่ง เข้ากับความรู้ราย i s u เคบี20ปี2026พิสูจน์ให้เห็นว่าพละกกำลังและความสงา่าง